ก็ก็ขอเอ่อขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ ผม จะมาบอกนะครับ เอ่ออันนี้นะครับว่าเขามีกิจกรรม อะไรแจกกันบ้างนะฮะ ซึ่งในหนึ่งนั้นก็ต้องมีของดีใช่ไหม นี่ผมมารับฟังชาร์จ เฮ้ยผมแพ้ได้ไง ก็นะฮะทุกคนจะเห็น กระบองใช่ไหม อันนี้ก็ เติมเอานะฮะนี่เป็นไงกระบองเติมโมโมอันนี้เป็นกระบองฟรีนะฮะท่านผู้ชม เราสามารถไปรับได้นะครับผมนี่ผมก็จะมาบอกนะฮะเพราะผมเพิ่งรับไปเมื่อกี้เนี่ย ดูดิเอฟฟงเอฟเฟกต์เนี่ยอลังการแล้วก็ แล้วมันจะมีโหมดเอออะไรนะระเบิงระเบิดอ่ะแล้วกิจกรรมมันเปิดแล้วถ้าเกิดว่าเรา ฆ่าคนด้วยระเบิดให้ถึงเนี่ย เราต้องเล่นโหมดระเบิดนะเราต้องฆ่าคนให้ถึง เก้าคนนะครับ แค่นี้เองเราก็จะได้รับ skin มันไปเลยนะฮะเป็น skin เนี่ยโคตรหล่อ โคตรหล่อเฟี้ยวอ่ะจะบอกให้ เฮ้ยเกือบโดนหัวนะ อันนี้มัน นี่แรงฮีโร่ อืม เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกิจกรรมนะ ไม่ติดหัววะ เอาตัวแตกว่าเดี๋ยวผมพาไปดู โอเคนะทุกคนแล้วก็ มาตรงนี้ใช่ไหม ให้เราเนี่ยไปดูกันเลย นี่เลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ ผมขอรับอะไรให้เรียบร้อยโอเคให้เรากดเข้ามาตรงนี้ โอเคนะแล้วมันจะมีให้รับเองเดี๋ยวมันจะขึ้นมาบนหน้าจอแต่ถ้าใครไม่ขึ้นก็กดตรงนี้เลยนะฮะ นี่นี่ เป็นไงฮะ โอเคนะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างกับสำหรับกระบองแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะ จะให้ดู อันนี้ก็แลกของทุกคนต้องเก็บโทเค็นเนี้ยให้ถึง สามสิบ นี่แล้วทุกคนก็จะต้องรับชุดนี้ไป เนี่ยผมอยากได้ชุดเนี้ย นี่ เป็นชุดนี้เลย จะต้องแลกนะฮะ กระเป๋าของผมมันก็เท่ไปอีกแบบนะฮะ กระเป๋านั้นมันเป็นกระเป๋าของฟรีนะที่ผมใส่มา แล้วก็ อีกกิจกรรมนึงก็คือนี่ ที่ผมบอก ตามจริงเป็นของสายเติมแต่ จี เอ็ม เขาเอามาแจกครับ นี่นะฮะทุกคนก็ จะสวยไปอีกแบบนึงเลยนะครับแตกต่างกันไหมเนี่ยดูลาย กับลายของผม นี่มันก็สวยไม่แพ้กันนี่หว่า เออ สวยไม่แพ้กัน ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายครับทุกผู้ชม